ทุกคนสวัสดีจ้า พบเจอกันเช่นเคยนะคะกับ Channel Flower Beautiful จ้า วันนี้นะคะปิ่นก็นำทุ่งนาเขียวๆขจีนะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะจ๊ะ บรรยากาศท้องทุ่งสีเขียวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีเสียงจากธรรมชาตินะคะ ไพเราะเพราะพริ้งเสียเหลือเกินจ้า พาเพื่อนๆมาดื่มด่ำธรรมชาตินะจ๊ะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ ทุกคนจ๋า ดูสิคะทุ่งนาสวยงามมากเลยจ้า เห็นสีเขียวแล้วสดชื่นไหมคะทุกคน สำหรับบินนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เห็นสีเขียวขจีแบบนี้ รู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็มีความสุขเนาะ มองไปที่ไหนแล้วมันสีเขียว มันไม่เหมือนกับมองไปแล้ว มองไปแล้วสบายตา นี่ก็มีดอกหญ้าด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าก็สวยงามได้เหมือนกันนะคะทุกคน บรรยากาศดีๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติแล้วมีความสุขค่ะ ลมเย็นๆนะคะ นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็สวยงามมากค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีใบนะคะ แต่เขาก็สามารถสวยงามได้ อีกสักหน่อยเขาก็จะมีใบออกมานะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของวินจ้า